บีกเกอร์นี้ก็คือน้ำแป้งนะคะเดี๋ยวทดสอบให้ดูว่ามันคือแป้งจริงหรือเปล่า ก็ดูดมานิดนึงนิดนึงนิดเดียว หยดลงไปในไอโอดีน จะเห็นได้ว่า นี่คือน้ำแป้งนะคะ confirm ด้วยการทดสอบด้วยไอโอดีน ก็จะได้สีเห็นไหมคะ น้ำเงินเข้มเลย อ่ะเราจะเอาบีกเกอร์ที่จะเกิดปฏิกิริยา มาใส่เอนไซม์อัลฟาอะไมเลส ไม่เจือจางเพื่อที่จะตรวจสอบการทำงานของ เอนไซม์ว่าจะเปลี่ยนแป้งให้เป็นน้ำตาลใช้เวลา กี่วินาที แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวเราจะจับเวลาเลยนะคะ เดี๋ยวนะอาจารย์ขอเซตนิดนึง เซต1 2 3พอหมดปุ๊บเราจะกดเลยนะคะ พอกดปุ๊บเนี่ยเรารีบคนเลย พอรีบคนเสร็จปุ๊บเนี่ย พอ10วินาทีเราแค่หันไปดูแล้วบอกเพื่อนนะคะใกล้แล้ว10วิ หยดลงไปเลย นะคะที่10วินะคะ จากนั้นเราจะเก็บอีกที่20วิ เวลายังดำเนินอยู่นะ อย่าหยุดเวลานะคะ แต่บอกเพื่อน20วิ เพื่อนก็จะเก็บตัวอย่างนะคะในบีกเกอร์มา ต่อไปเวลาก็ดำเนินไปเรื่อยๆนะคะ เราจะเก็บอีกที่30วิ30วิ ที่30วิ จากนั้นเวลาก็ดำเนินไปเรื่อยๆ เราจะเห็นได้ว่า เดี๋ยวเราค่อยเปรียบเทียบนะคะจะเก็บที่1นาทีเลยนะคะ40วิแล้วคลาดเคลื่อนไปนิดหน่อยไม่เป็นไร เวลาเก็บตัวอย่างระวังนะคะ เช็คให้ดีว่าอย่าให้มันหลอดเดิมซ้ำเดิมนะ50วิ จากนั้นเราก็จะมาเก็บที่1นาทีก็คือ60วินะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าสีนะคะของ ตัว เอ้ย ไม่ได้ซ้ำใช่ไหมโอเค นะคะ อันนี้คือแบบอัดคลิปจริงๆเลยนี่ เราจะเห็นได้ว่าตัว enzyme สามารถที่จะเปลี่ยนแป้งเป็นน้ำตาลภายใน10วินาที ดูจากอะไรคะ นี่ดูจากการเปลี่ยนสีที่ชัดเจนนะคะ มันก็จะคือ เห็นไหมอันนี้ชัดเจนเลยเนาะ ก็คือจากสีน้ำเงินเข้มกลายเป็นสีเหลืองของไอโอดีนนั่นเอง ภายในแค่เวลา 10 วินาที นะคะให้ enzyme ทำงานเร็วมากจริงๆ